สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อาหารใต้สไตล์โชเล่พิซซ่ากระทะเหล็ก
พิซซ่ากระทะเหล็กเป็นยังไงพ่อ
น่าเชื่อพ่อ <laughs> อร่อย อันดับแรกเราเอาผงยีสต์ละลายน้ำอุ่นไว้ พร้อมน้ำตาลทรายแล้วก็คนให้ทั่ว คนให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ อ๋อแต่น้ำเปล่าเนี่ยต้องใช้น้ำต้มสุกนะครับส่วนน้ำตาลที่ผมใส่ลงไปด้วยเพราะว่าน้ำตาลจะช่วยการทำงานของยีสต์ให้ดีขึ้น แต่ว่าอย่าเผลอใส่เกลือลงไปนะพี่น้องเพราะว่าเกลือน่ะจะต่อต้านการทำงานของยีสต์ คนเสร็จแล้วก็ยกไปวางไว้ ให้ยีสต์ได้ทำงานสัก10 หรือ 15 นาทีเราก็มาต่อด้วยการทำแป้งพิซซ่าแป้งพิซซ่านี่เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ2 ช้อน 3 ช้อน สัก4 ช้อนก่อนก็ได้ แล้วก็ผสมเกลือป่น แล้วก็คลุกให้เข้ากัน เมื่อคลุกจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราก็ทำหลุมไว้ตรงกลางนะพี่น้องเนี่ยทำหลุมไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไข่ไก่2 ลูก <laughs> เพราะเรากินหลายคนพี่น้องเลยใส่ไข่ไก่2 ลูกเลย แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอก แต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกเรื่องน้ำมันมะกอกนะใช้น้ำมันพืชก็ได้นะครับผมแล้วก็ใส่โยเกิร์ตนะครับ สุดท้ายก็ใส่ยีสต์ที่เราตั้งไว้ประมาณ15 นาทีนะครับเห็นไหมครับจะเป็นฟองแสดงว่ายีสต์ทำงานนะครับเราก็ใส่ไปได้เลย แล้วเราก็คนให้เข้ากัน อย่างนี้นะครับ นี่ ถ้าใครมีไม้พายหรืออะไรก็สะดวกตรงนั้นก็ดีนะครับคนไปเรื่อยๆครับแป้งเริ่มละลายลงมาเรื่อยๆแล้วครับเดี๋ยวก็หมดครับผม นี่เห็นไหมครับ เนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับ เริ่มแห้งแล้วนะครับทีนี้เราเริ่มคนยากเดี๋ยวเราก็จะเอาแป้งเนี่ยไปเทบนเขียงนะครับ นวดบนเขียงดีกว่าสะดวกกว่านะครับผมแต่ก่อนจะเอาแป้งมานวดบนเขียงนะครับพี่น้องเราก็ใช้แป้งแห้งนี่แหละครับ โรยให้ทั่วก่อนนะครับเดี๋ยวเวลานวด จะได้ไม่ติดเขียงนะครับผมเราก็เทลงได้เลยครับนี่ แป้ง เดี๋ยวเรามานวดบนเขียงครับผม แล้วมือเราก็ต้องคลุกแป้งด้วยนะครับเนี่ย คลุกให้ทั่วเลยนะครับเนี่ยคลุกอย่างนี้ เนี่ยจะได้ไม่ติดนะครับ นวดได้เลยนี่ครับ นี่พี่น้องนวดไปแล้วก็โรยแป้งแห้งๆไปนะครับนี่โรยไป ตอนนี้ผมขออนุญาตใช้2 มือนะครับผมเพราะว่าเราจะกรอบแป้งเป็นก้อนๆแล้วนะครับนี่ครับ ผมใช้2 มือนวดแล้วนะครับพี่น้องเนี่ยจะทำให้เป็นก้อนอย่างนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปเก็บไว้ในกะละมังนะครับผม นี่นะครับนี่ประมาณนี้นะครับจะไปเก็บไว้ในกะละมังครับกะละมังที่เก็บแป้งเราใช้กะละมังลูกเดิมได้เลยนะครับผมปิดด้วยพลาสติกนะครับเดี๋ยวซีลนะครับพี่น้องเนี่ยปิดไว้ก่อน ปิดไว้อย่างนี้นะครับสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวแป้งก็จะฟูขึ้นมาประมาณ 2-3 เท่านะครับผม
ขณะรอพ่อนวดแป้งเบลก็มาล้างกุ้งทำกุ้ง ทำปูอัด ทำหมูแฮม หมูแฮมนี่ใครจะหั่นชิ้นเล็กใหญ่แค่ไหนก็ตามชอบได้เลยนะคะ หั่นหอมหัวใหญ่ หั่นพริกสามสี และก็ปอกสับปะรด
เมื่อเวลาผ่านไปประมาณ1ชั่วโมงเราก็มาดูว่าแป้งพิซซ่าเราขึ้นได้ที่หรือยัง โอ้โหพี่น้องแป้งขึ้นแล้วครับลูกใหญ่มากแต่เพื่อความแน่ใจนะครับว่าแป้งขึ้นสุดหรือยังเราต้องเอามือจิ้มดูนะครับแต่มือก่อนจะจิ้มเราชุบแป้งแห้งก่อนนะครับ แล้วก็จิ้มลงไปนะครับอย่างนี้นะครับ นี่พอเราดึงขึ้นมาปั๊บถ้าแป้งไม่คืนนะครับเป็นบุ๋มอย่างนี้แสดงว่าขึ้นสุดแล้วนะครับเราก็มาลงมือเอาแป้งลงไปที่เขียงได้เลยครับเราจะตบแป้งไล่ลมอีกครั้งก่อนจะทำแผ่นพิซซ่าเอาแป้งสาลีแห้งโรยที่เขียงก่อน แล้วก็เอาลูกแป้งที่ได้แล้วนี่ลงอย่างนี้นะครับ นี่โทษนะครับใช้สองมือเลยเนี่ยตบอย่างนี้ครับไล่ลงไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลูกก็จะเล็กลงนะครับผม <laughs> สะดือบุ๋มพี่น้อง <laughs> เนี่ยตบไล่ลมนะครับนี่ นี่ และเดี๋ยวเราก็ตัดแบ่งครึ่งเพื่อทำแผ่นพิซซ่าได้2แผ่นนะครับตัดแบ่งครึ่งนะครับแต่มีดก่อนจะเอามาตัดเราต้องทาน้ำมันก่อนนะครับพี่น้องเนี่ย แบ่งครึ่งพอดีเป๊ะ นี่ครับผมนี่แล้วครึ่งนี้ก็ทำแผ่นพิซซ่าตั้งแต่บนเขียงไปเลยครับเราก็เน้นๆไปอย่างนี้นะพี่น้องเนี่ยเน้นให้กลมๆนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีเขาเรียกว่าที่กลิ้งไปอย่างนี้พี่น้องกลิ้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 งอ่ะถ้าใครมีก็ทำได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะต้องพยายาม ชุบแป้งแห้งๆก่อนอย่าให้ติดมือนะครับ นี่ทำไปแล้วเราก็จัดขอบนะครับให้ขอบหนาๆหน่อยเวลาเราใส่ชีสนะชีสจะได้ไม่เขาเรียกว่าไม่ทะลักหรือว่าไม่ไหลลง นอกแผ่นนะครับผม นี่สวยเลยใหญ่ละแล้วเราก็เดี๋ยวเราก็ยกแผ่นไปใส่ในกระทะและไปจัดในกระทะอีกทีหนึ่งนะครับผม แต่ก่อนจะเอาแป้งมาลงกระทะนะครับพี่น้องเราก็ทาน้ำมันก่อนนะครับ กันแป้งติดกระทะไว้ก่อน <laughs> เนี่ยกระทะนี้กระทะที่ผมทำแกงทุกวันนะพี่น้องนี่ไงที่มาของพิซซ่ากระทะเหล็กก็เนี่ยกระทะเหล็กจริงๆนะผมไม่โกหกกันเนี่ยพอทาน้ำมันทั่วแล้วเราก็เอาแป้งแผ่นพิซซ่ามาลงในกระทะได้เลยนี่ครับพี่น้องแป้งแผ่นพิซซ่านะครับนี่ เมื่อวางแผ่นลงในกระทะแล้วเราก็มาแต่งเป็นรูปแผ่นกลมๆอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้องเพราะเมื่อกี้ผมอะ ทำเป็นแผ่นกลมแล้วนะตอนบนเขียงอะแต่ตอนอุ้มมาแหละพี่น้องแป้งนิ่มเกินดินกลายเป็นแผ่นยาวเฉยแต่ไม่เป็นไรครับเราก็จัดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับเนี่ยจัดไปจัดไป <laughs> ผมทำกลมได้แค่นี้แล้วพี่น้องแต่ว่าเราไม่ได้กินความกลมนะโรยซอสได้เลย <laughs> ซอสจะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับพี่น้องตามเราชอบได้เลยนะครับผมนี่ ตามด้วยมายองเนสนะครับ แล้วก็ใช้ช้อนเกลี่ยนะครับนี่ เกลี่ยให้ทั่วครับ นะครับเราก็ใส่ ชีสไปก่อนเลยต้องการชีสเยอะๆครับใส่ชีสไปก่อนเลยนี่ ชีสใส่ให้เยอะๆไปเลยก็ใส่หอมใหญ่นะครับ หรือว่าใครจะใส่เป็นต้นหอมก็ได้นะครับนี่ใส่หอมใหญ่ไป ใส่หอมใหญ่เสร็จแล้วก็ใส่พริกสามสีนะครับนี่ ใส่สับปะรด สับปะรดนี่ทางใต้เรียกยานัดครับพี่น้องยานัดยานัดยานัดเขาเรียกนี่ เป็นพวกแฮมนะครับเนี่ยแฮม ของ ไม่ต้องเอ่ยยี่ห้อดีกว่านะครับแต่ซื้อมา200กว่าบาทอะถุงหนึ่งพี่น้อง ปูอัดครับผม เยอะมากไส้ กินแบบ กินแล้วคือกินครั้งเดียวแล้วก็ไม่ต้องกินอีกเลย <laughs> อิ่มได้นานนะครับ ใส่กุ้งสดนะครับเนี่ยทำปอกเปลือกผ่าหลังเอาเส้นดำออกแล้วก็ลวกเรียบร้อยครับใส่กุ้งสด ตบท้ายด้วยใส่ชีสอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเนี่ย ใส่เยอะๆ เมื่อจัดหน้าพิซซ่าเสร็จทุกอย่างแล้วเราก็ยกไปตั้งไฟได้เลยเตานี้ไฟไม่ต้องแรงนะครับถ้าไฟแรงก็เอาขี้เถ้ากลบไว้แล้วก็ปิดฝามีไว้ แล้วก็ต้องหันแบบเนี่ยตะแคงบ่อยๆครับพี่น้องตะแคงฝั่งโน้นที ตะแคงฝั่งนี้ทีตะแคงเรื่อยๆนะครับพี่น้องเนี่ยให้ทั่วๆทำเตาถ่านอย่างนี้พี่น้องถ้าวางอย่างนี้อย่างเดียวใช่ไหมครับ เดี๋ยวที่ก้นกระทะนะพิซซ่าไหม้แน่นอน ต้องไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับผม สุกแล้วขอบไหม้นิดๆเดี๋ยวเราก็ยกไปวางบนเขียงแล้วก็ตัดชิ้นกินได้เลย เสร็จแล้วก็โรยออริกาโน่พอหอมๆนะครับนี่ นิดนึงแต่ว่าใครจะโรยแบบตั้งไฟก็ได้นะครับแต่ว่าผมมาโรยตรงนี้ผมว่ามันหอมกว่า โรยผงออริกาโน่เสร็จก็ใส่ปลีผงนะครับ เสร็จแล้วพิซซ่ากระทะเหล็ก ถึงเวลากินครับพี่น้องแต่ว่าวันนี้ต้องมากินในบ้านอีกแล้วอ่ะเพราะว่าข้างนอกอ่ะฝนตกมาก อันดับแรกจำไว้นะครับหนูๆน้องๆก่อนจะกินอาหารทุกครั้ง ต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็ เช็ดให้แห้งจำไว้นะครับเด็กดีเด็กดี
นี่ไปเอาเครื่องปรุงพิซซ่ากระทะเหล็กมาเพิ่มค่ะ
อ๋อถ้ากินเข้มหรือว่ากินเผ็ดใช่ไหมลูกค่อยเพิ่มเอา
ใช่ ค่ะ พี่เบลล้างมือแล้วนะคะเด็กดีเด็กดี
ใช่วันนี้ขออนุญาตกินกับมือนะครับผม แป้งกรอบมากๆเลยลูก อร่อยอร่อยจริงๆพี่น้อง
พ่อแป้งกรอบจริงๆด้วยค่ะ
ใช่พ่อทำแป้งบางไงแป้งบางมันถึงจะกรอบ
ค่ะ
ใช่
แล้วรสชาติก็เหมือนพิซซ่าจริงๆเลยนะพ่อ
เหรอลูก
ใช่เหมือนที่เบลสั่งมากินประจำเลยค่ะค่ะโป๊ะกายใช่เลยจริงๆไม่โกหกค่ะ
โป๊กายใช่เลย จริงๆไม่โกหกค่ะ ขอพี่ผงให้พ่อหน่อยดีกว่าลูก
ได้ค่ะนี่
นี่พ่อจะกินเผ็ดๆหน่อย แล้วก็ใส่ซอสพริกอีกเป็นคนชอบกินเผ็ดครับผม
ผงออริกาโน่ไหมพ่อ
นิดหนึ่งนะ
ค่ะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง หอมๆนี่ โอเค
ใส่ซอสใส่พริกแล้วเป็นไงบ้างพ่อ
เข้มขึ้นมากเลยลองดูดิ
ต้องลอง นี่ ใส่ซอสพริก ใส่พริก ออริกาโน่นิดนึงค่ะ โหรสชาติหมันเลยจริงนะพ่อ แล้วพ่อคิดยังไงเนี่ยวันนี้ถึงทำพิซซ่า
พ่อทำสเต็กไม่เป็น
เพื่อได้
แฟนๆแนะนำมาพ่อก็เลยทำทั้งๆที่พ่อทำไม่เป็นนะ
แต่อร่อยนะพ่อ
พ่อดูวิธีทำทางโซเชียล
เก่งนะเนี่ยพ่อ
ทำอะไรอีกลูก
นึกแล้วถามพ่อนั่นแหละถามว่านึกยังไงถึงทำพิซซ่าพ่อบอกเพราะทำสเต็กไม่เป็น
พ่อหยอกเล่น น้ำเย็นครับผม อ
อร่
ร่อยขอบคุณครับ
อย ขอบคุณค่ะ
พี่บ่าวเฮอต่อได้พี่ลอฟ้า